วันนี้เราเข้ามาช้อปปิ้งนะคะ ที่ร้านชื่ออะไรไม่รู้จำไม่อ๋อร้านอะไรนะ ร้านอากุง อากุงนะคะ
ไม่ใช่ค่ะ
นี่ค่ะ
ร้านชื่ออะไรจำไม่ได้
ร้านอากุงค่ะ ตอนนี้ก็ได้ถั่วมาแล้วนะคะ นะคะถั่วน่ากินมากเขาบอกว่าคือจริงๆได้ชิมที่นี่แล้วอร่อยมากแล้วนี่ตาพระอาทิตย์
ชัวร์
ก็คือ จะมีพวกใบมะกรูดนะคะ เหมือนบ้านเราแต่อร่อยจริงๆถั่วลิสงก็จริงนะแต่อร่อย ลองดูนะคะ ดูซิว่าถูกหรือแพง นะคะ อันนี้ เขาจะมีร้านของบ้านเราละลายซับเกาหลีละลายวอนคือเงินวอนอันนี้ละลายรูปีรูเปีย รูละลายรูเปีย เนี่ยค่ะก็พองามอยู่นะคะ แต่ที่บ้านเยอะอยู่ฝืนเอาไปไม่ได้นะคะ
โอเค
ก็คือโอเค โอ้นี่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  ยังไม่เห็น ยังยังไม่เห็นของฝากที่เป็นแผงๆนี่น่ารักอ่ะ เนาะ น่ารักนะคะ ใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวดูนะคะ หมื่นเจ็ดเองอ่ะ ตัวเองหมื่นละยี่สิบห้า ฮะ
หมื่นเจ็ดอันนี้เกือบห้าสิบบาทค่ะ
ใช่ไหม ไม่ถึงห้าสิบบาท แต่มันใช่เลยอะค่ะ <laughs> ตะกร้า <laughs> ใช่ไหม
ใส่ตะกร้า
ใช่แต่ตะกร้า <laughs> ไม่ถึงห้าสิบบาทอันนี้ไม่ใช่ว่านั่นนะคะแต่คือหมายถึงว่ามันน่ารักจริงๆมันน่ารักจริงๆ แล้วเราจะใส่กันเป็นเซตยังไงดีคะ ว้าว เนาะ พอละเออเดี๋ยวเอามาใส่ซะเลยนะคะ เพราะว่าชุดเนี่ยว่างอยู่พอดี
โอเค
โอเคเดี๋ยวจ่ายตังค์ก่อนนะคะ แต่ละน่ารักมาก ใช่ไหม เนี่ยลายสไตล์บาหลีอันนี้สองหมื่นสี่จะเป็นหน้าตาแบบนี้
เดี๋ยวคุณลูกจะดุไหมคะ
เออพอพูดถึงคุณลูกขึ้นมาวางก่อนนะคะคุณแม่กลัว
โอเคค่ะ
คุณแม่กลัว
ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ โอเคค่ะ
<laughs>
เอาลูกมาขู่แล้วค่ะน้องยุ่น
<laughs>
เดี๋ยวนะคะพอพี่เล่าให้ฟังใช่ไหมว่าลูกสั่งห้ามอยู่แต่เท่าที่ดูแล้วเนี่ยคุณแม่กลัวมากเลย
<laughs> <chuckles>
คุณแม่กลัวลูกอยู่เดี๋ยวยังไม่เจอไอ้ของที่ ที่เขาบอกไว้อะค่ะ
หาอะไรอยู่คะ
หาไอ้ที่เปิดขวดนะคะ ที่เปิดขวดที่
นึก
น้องก้อย ที่เปิดขวดอยู่ที่ไหน น้องก้อยอยู่ไหน เดี๋ยวก่อนเอาเอาคนอื่นก่อนก็ได้คะคุณน้องก้อยอยู่ไหนคะไอ้ที่เปิดขวด
หยุดไว้ก่อนได้ไหมคะหรือไง
หยุดได้